สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อและสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้องมื้อนี้อันสาวคำกะมาเกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะพี่น้อง มามื้อนี้เกี่ยวสองคนเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับอันแม่สาวหนิงเนาะพี่น้องสองคน <laughs> บ่ได้อันคนงานก็บ่ได้มาแล้วเนาะมื้อนี้เพราะว่าสำหรับข้าวดอกะย่างสองเฮอเนาะพี่น้องแต่ว่า อันโล่มทางเฮอยังมีทันสุกกะ อันพอดีเป็นห้าเฮอเนาะพี่น้องมีแต่มื้อนี้ก็เกี่ยวสองเฮอนี่แหละเนาะพี่น้องคือสิแล้วเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องยังสองเฮอนี่แหละเฮอนั้นและก็เฮอนี้เนาะพี่น้องเฮอนี้อย่าเยอะแน่เพราะว่า อันเฮอตะกาเนาะมองนี้เนาะ กะเฮอเยอะเติบตัวนี้ กะก็ว่าว่าเยอะแล้วมื้อนี้แหละเนาะพี่น้อง หาเฮ็ดเอาเลยจักละแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าอันน้อยคนเด้ มื้อนี้สองคนเกี่ยว แต่มาเบิ่งน้ำเดียวเนาะพี่น้องว่าอันมื้อนี้สาวคำสิเกี่ยวข้าวแล้วอยู่บ่เนาะสองเฮออันนี้เนาะ เด้ยังเท่านี้ละ อันนี้ก็แม่นข้าวเต้เนาะพี่น้อง ใครแน่เนาะพี่น้องเกี่ยวข้าวเต้มันมีลมหั่นนะแต่ว่า มันก็เจ็บแอวอยู่ได้พี่น้องข้าวเต้เนาะ เกี่ยวข้าวเต้นี่เจ็บแอว แกงเสื้อผักเน่าแซ่บได้ไหมนี่เอ้ยยามนี้เนาะ คือเฮาแกงมื้อนั้นน่ะ ผักเน่ากระป้องอยู่ได้ คือเถง มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวน้ำเดียวเด้อ มื้อนี้ก็ล่มมาหาล่มเนาะพี่น้องมัน ก็ มี มีเมยปะเลอเนาะพี่น้อง มันมีฮ้อนเด้ลมหนาวเหมาะ เหมาะกับการเกี่ยวข้าวเลย อีไหวไปไทยแล้วบ่เนาะ สะดุ้งพร้อม หน้าลาว สามโล เกี่ยวข้าวกับมีแล้วเฮอเรื่องซ้ำเนาะพี่น้อง ตอนแรกได้ลงมาเกี่ยวอีก เฮอนี่ยังยังเคิงยังน้อยนึงเนาะพี่น้องเฮอนี่เนาะ เดี๋ยวมองเกี่ยวแล้วก็ทางพูน กับเฮอก็ไปบ้านนะก็ยังไม่ทันได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง ตอนแรกพูนแหล้วจังสิได้ลงมาเกี่ยวอีก ตอนนี้กะสาวคำกะ สิขึ้นเทงแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า อันสิบสองโมงเลยเนาะพี่น้อง ตอนแรกจังสิลงมาเกี่ยวอีก กุ้งพี่เลิกคือว่าอันจะเซอร์ตอนนักได้กุ้งสองตัว
เอา ห่างเถอะชาวคลิกมัน จอมกุ้งจังได้หรอ
เด้พี่น้องอาหารเท้งก็มีแกงหน่อไม้อย่างเดียวเนาะเออปิ้งปลานำเนาะปิ้งปลายังบ่ทันสุก กินแกงหน่อไม้เนาะนี่ก็ แกงหน่อไม้ลาย แม่สนิงเพิ่นขึ้นมาแกงค่ะ
ยามหิว
วางตกเฮินเด้อ
หมอเอก็ลงเลยเนาะ
ตกปุเฮินเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกินนะไป
มีเลวเบิ่งเนาะแกงลูกไม้จ้ะ
อืม
แล้วก็กินได้มักแกงไม้
อืม นั่นจังวะ
แซ่บบ่แม่
แค่นี้
<laughs>
แค่นี้
กำลังกินข้าวพี่น้องมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ แกงหน่อไม้กลางเว้นเนาะแซ่บแล้ว ปิ้งปลานำ
ยังคมเลยนะ
คมอยู่บ่ จะแซ่บเลยทำนี่ ไอ้โหดจับมือเลยแหละสิมา
จะมาอีกนะ
มาอีกแล้ว
เบิ่งพุ่นละเอาแล้วเข้าพุ่นละ
อืม โอเคแล้วบอกเขา
เกี่ยวแล้วเราไปเกี่ยว
อืม
เดี๋ยวพี่น้องมาหุงซุปนำ หมอเอไปทางนี้เป็นบ้าน ยันหมอเอเอาจะเอาหุงตอนนั้น
จนไม่ได้เก็บข้าวบ่
ฮะ
จนไม่ได้เก็บข้าว
ไว้ปูหวานนี่เนาะ มิดมาแล้วนะ
ไหวไปละ
เราไปเกี่ยวได้โหด
หาหมูฟัง
เป็นนายอย่าบ่ ไปอยู่
มาจ้าง
นี่เด้
หงสุกกับคักอะไรแน่นตึง
อืม
กินมะฮุ่งสุกก่อน
เช้าเจ็ด
ป้า
เช้าแปดกับมุจักบาทโลด ขันเว้าเชื่อว่านั้นนะ ขันเว้าเชื่อว่านั้นกะ ไปแต่หกปีแล้วชอยต่างชอยเพิ่นหาหาคืนจ้ะ
หวานเนาะมะฮุ่งสุก
หมอลำพร้อมได้ไหมฉัน เออ อย่าแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะ บ๊ายบาย